เมื่อกลางปีนะครับที่ผ่านมานี่นะครับอินยากิวิลเลียมส์นะครับกองหน้าตัวเก่งของแอตเลติกบิลเบานะครับทำเรื่องที่ต้องถือว่าอาจจะเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญในอาชีพการเป็นนักฟุตบอลของเขานะครับ นั่นก็คือการสลับเลือกไปเล่นให้กับทีมชาติกาน่านะครับมีผู้เล่นหลายๆคนนะครับที่สุดท้ายแล้วเนี่ยในอาชีพการเป็นนักเตะเนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จกับสโมสรแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นแรงปรารถนานั่นคือการรับใช้ชาตินะครับอยากจะเล่นให้กับทีมชาติไปลุยในศึกทัวร์นาเมนต์สำคัญนะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกยูโรโกปาอเมริกาหรือแม้แต่เอเชียนคัพนะครับในหลายครั้งเนี่ยเมื่อเราคิดว่าเราเก่งพอเราอายุมากเพียงพอแล้วแต่ไม่ได้รับการเหลียวแลหรือไม่ได้รับการเรียกไปติดทีมชาติที่เราต้องการหรือเป็นสัญชาติที่เราสามารถเล่นให้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสัญชาติหรือโยกย้ายทีมชาติหรือเปลี่ยนทีมชาติได้เช่นเดียวกันนะครับกรณีของอินจากกี้วิลเลียมส์ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับแต่ต้องเข้าใจกันก่อนว่าตอนนี้ฟีฟ่าได้ออกกฎและก็มาตรการเพิ่มเติมครับเอื้อโอกาสบางอย่างให้กับผู้เล่นมากขึ้นนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างครับวันนี้ Football Story by Sunday ก็เลยจะขอนำเรื่องเกี่ยวกับทีมชาติมาพูดถึงบ้างนะครับเนื่องจากว่าในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ก็จะมาถึงแล้วนะครับและที่เป็นข่าวเลยนะครับล่าสุดเลยนะครับนั่นก็คืออันวาเอลกาซีนะครับปีกตัวเก่งนะครับของ พี เอส วี ไอโฮเฟนนะครับอันวาเอลกาซีเนี่ยออกมาแถลงแล้วนะครับว่าเขาต้องการนะครับเรียกไปเล่นให้กับทีมชาติโมร็อกโกนะครับซึ่งเป็นเชื้อสายของเขานะครับต้องย้อนก่อนว่าอันวาเอลกาซีเนี่ยเคยเล่นในอาแจกแล้วก็เคยมาเล่นในอังกฤษกับแอสตันวิลล่าแล้วก็ล่าสุดก็คือฤดูกาลนี้กลับไปเล่นในฮอลแลนด์อีกครั้งหนึ่งกับทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนนะครับเขาเคยติดทีมชาติฮอลแลนด์นะครับในชุดเยาวชนเนี่ยมามากมายเนื่องจากในฮอลแลนด์เองแล้วก็ทราบนะครับว่ามีผู้เล่นที่เหมือนมีเชื้อชาติอื่นอาจจะมาโตที่นี่เกิดที่นี่หรืออะไรก็ตามเนี่ยเยอะนะครับมันจะเป็นซูรินามนะครับชาติในแอฟริกาเหนือนะครับอย่างโมร็อกโกตูนิเซียนะครับหรือจะเป็นเชื้อสายพวกเซิร์ฟหรือกูราเซาพวกนี้อยู่พอสมควรเลยนะครับไม่แปลกใจครับที่อันวาเอลกาซีก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผู้เล่นที่มีเชื้อสายโมร็อกโกนะครับเขาเคยติดทีมชาติฮอลแลนด์ชุดเล็กและมาเคยติดทีมชาติชุดใหญ่ด้วยนะครับในปี สองพันสิบห้า อยู่สองนัดด้วยกันนะครับแต่ทีเนี้ยอันวาเอลกาซีเนี่ยมองว่าเขาเนี่ยถึงวัยแล้วนะครับที่จะต้องเอ่อน่าจะถูกเรียกติดทีมชาติฮอลแลนด์ชุดใหญ่แบบเต็มๆได้แล้วอ่ะเขาหวังนะครับที่จะไปเล่นฟุตบอลโลกคราวนี้นะครับเพราะอายุยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับจริงๆอ่ะในยูโร สองพันยี่สิบ ซึ่งเตะกันเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด กลางปีที่แล้วเนี่ยนะครับอันวาร์ เอลกาซี่เนี่ยเคยโดนเรียกตัวมาติดเป็น provisional squad นะครับก็คือชุดก่อนที่ตัดตัวรอบสุดท้ายครับอ่าแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ถูกเรียกตัวเป็นหนึ่งในยี่สิบหกคนไปลุยยูโรนะครับก็ก็อาจจะผิดหวังแหละแล้วก็คราวนี้ในฟุตบอลโลกเนี่ยก็หวังแต่มันก็มันก็ไม่ได้รับการเรียกตัวจากหลุยส์ฟานเกาไปนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยตัดสินใจละอยากจะทำเรื่องเพื่อย้ายไปเล่นกับโมร็อกโกครับโมร็อกโกเป็นหนึ่งในชาติที่ได้สิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในคราวนี้นะครับและตอนนี้มีข่าวว่าทางสหพันธ์ฟุตบอลของโมร็อกโกเนี่ยกำลังเดินเรื่องนะครับด้านเอกสารให้มันสำเร็จลุล่วงไปนะเพื่อจะดึงอันวาร์ เอลกาซี่เนี่ยมาเล่นให้พวกเขาในฟุตบอลโลกนะครับทีนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้เราทราบกันว่าเมื่อคุณจะเปลี่ยนทีมชาติเนี่ยนะครับฟีฟ่าระบุครับอันดับแรกแน่นอนครับคุณต้องได้สัญชาติใหม่หรือสัญชาติอีกอันนึงอ่ะไว้ก่อนแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องมีไม่งั้นคุณเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่อันเนี้ยนะครับในแต่ละชาติก็มีเงื่อนไขมีกฎกติกา ที่แตกต่างกันบางสัญชาติบางประเทศเนี่ยบางประเทศเนี่ยนะครับให้สัญชาติง่าย บางประเทศให้สัญชาติยากนะครับบางประเทศเนี่ยก็แล้วแต่ในกรณีกรณีไปถ้าคุณเป็นลูกครึ่งอ่ะคุณก็สามารถเลือกได้สองอันส่วนใหญ่เป็นกฎกติกาที่แบบนี้ก็คือทั่วโลกนะครับคุณสามารถคุณมีสิทธิ์นะครับที่จะแบบไปยื่นขอสัญชาติที่สองได้อะไรเงี้ยนะครับบางประเทศอาจจะให้ไม่สามารถถือพาสปอร์ตได้สองใบคุณต้องเลือกเอาเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาถึงทีมชาติมันก็สามารถมาเปลี่ยนมาอะไรได้นั่นอีกเรื่องนึงนะครับหรือในบางกรณีคุณไม่ได้มีเชื้อชาติอะไรแบบนั้นเลยนะครับแต่มาเกิดที่นั่นแล้วโตที่นั่นนะครับคุณก็ได้สัญชาตินั้นไปอย่างเช่นนะครับอินยากิวิลเลียมส์เนี่ยครับพ่อแม่ของเขาเป็นชาวกาน่าอพยพขึ้นมาแล้วก็มามีให้กำเนิดอินยากิวิลเลียมเนี่ยในบินเบาก็คือแคว้นบาสเลยครับเพราะนั้นเนี่ยนอกจากนะครับเขาจะถูกถูกจัดว่าเป็นคนบาสแล้วนะครับเล่นให้บิลเบาได้คิดดูเขาก็ยังมีสัญชาติสเปนโดยทาง official ทางทางอย่างเป็นทางการเนี่ยครับเพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเล่นให้กับทีมชาติสเปนได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมัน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 เข้าเงื่อนไขที่ว่ายังโยกย้ายสัญชาติได้นะครับก็คือไปเล่นให้กับกาน่านะครับเป็นประเทศของบรรพบุรุษเขานะของพ่อแม่เขาอะไรแบบนี้นะครับนี่คือสิ่งที่พูดง่ายว่ามันแล้วแต่ว่าชาติ A ชาติ B ที่คุณจะย้ายมันเป็นยังไงก็ต้องไปไปศึกษากันแต่ว่าถ้าเข้าเงื่อนไขของฟีฟ่านะครับมันจะต้องมีแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราทราบว่าถ้าคุณเล่นเพียงแค่ทีมชาติชุดเล็กนะครับยังไม่เล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่เลยนะครับคุณทำเรื่องย้ายได้อะไรเงี้ยต่อมาก็มีการบอกว่าถ้าเล่นกับทีมชาติชุดใหญ่แต่มันยังเป็นเพียงแค่เกมกระชับมิตรอ่ะไม่ได้มีเกมการแข่งขันแบบเอาผลอย่างเป็นทางการอ่ะคุณก็ยังสามารถโยกย้ายได้นะครับต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับฟีฟ่าเพิ่มขึ้นมาอีกครับต่อให้คุณลงเล่นนะครับเกมทีมชาติ A สมมติทีมชาติ A แล้วเนี่ยนะครับในเกมอย่างเป็นทางการแล้วคุณยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปเล่นให้กับทีมชาติ B ได้อยู่นะครับแต่ว่าเงื่อนไขที่ผมกำลังจะเล่าก็คือมีดังนี้นะครับข้อแรกแน่นอนครับคุณต้องมีสัญชาติอีกอันหนึ่งก่อนอันที่คุณจะย้ายไปอ่ะและคุณต้องได้รับสัญชาตินั้นนะครับหรือผมเรียกง่ายว่าสัญชาติใหม่แล้วกันนะครับสัญชาติใหม่นะครับมีเหมือนได้พาสปอร์ตสัญชาติใหม่เนี่ยในช่วงเวลาที่คุณ เล่นให้กับทีมชาติเดิมเป็นนัดแรกช่วงนั้นตอนที่คุณจะเล่นคุณเล่นให้กับทีมชาติเดิมเนี่ยตอนนั้นคุณต้องมีพาสปอร์ตหรือว่าสัญชาติใหม่เนี่ยอยู่แล้วไม่ใช่เพิ่งมาทำหลังจากนั้นนะครับนี่ข้อหนึ่งนะครับข้อที่สองครับคุณเล่นเกม อย่างเป็นทางการนะครับเอาผลจริงจังให้กับทีมชาติเก่า ก็จริงนะครับคุณยังสามารถย้ายได้ ถ้านะครับถ้าคุณเล่นไปไม่เกินสามนัดและทั้งสามนัดนี้ต้องเกิดขึ้นก่อนที่คุณจะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นะครับในกรณีของอันวาเอลกาซี่เนี่ยเขาเล่นให้กับทีมชาติฮอลแลนด์ไปสองนัดและเล่นในตอนนั้นเนี่ยเล่นตอนอายุประมาณยี่สิบปีมันยังไม่ถึงยี่สิบเอ็ดเพราะนั้นเนี่ยเข้าแก๊ปที่อันวาเอลกาซี่เนี่ยสามารถ เปลี่ยนสัญชาติเปลี่ยนทีมชาติได้ครับข้อที่สามครับนักเตะคนนั้นที่จะโอนสัญชาติเอ่อโอนย้ายทีมชาติเนี่ยครับจะต้องไม่เคยเล่นในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ครับนั่นก็คือฟุตบอลโลกโคปาอเมริกายูโรเอเชียนคัพอะไรแบบนี้หรือแอฟริกันเนชั่นส์ครับคุณต้องไม่เคยไปเข้าร่วมนะครับ รอบคัดเลือกได้นะครับกระชับมิตรได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ยังไม่เคยไปเล่นรอบสุดท้ายโอเคคุณยังสามารถย้ายได้ครับข้อที่สี่นะครับคุณจะต้องเล่นนะครับเกมล่าสุดหรือเกมสุดท้ายนะครับให้กับทีมชาติเก่าของคุณนะจนมาถึงวันนี้นะครับสามปีขึ้นไปครับหมายความว่าถ้าคุณจะ เลือกย้ายไปเล่นกับทีมชาติใหม่ใช่ไหมครับในเดือนพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสองเนี่ยนะครับ คุณต้องเล่นนะครับระยะห่างนะครับเกมสุดท้ายที่คุณเล่นกับทีมชาติเก่าคุณน่ะก็คือต้องพฤศจิกายนสองพันสิบเก้าอ่ะหรือก่อนหน้านั้นถ้าหลังจากนั้นเนี่ยยังไม่สามารถเข้าแกปได้นะครับนี่ก็คือสี่ข้อสำคัญนะครับที่คุณจะต้องผ่านเกณฑ์ทุกข้อเพื่อที่จะทำเรื่องโอนสัญชาติย้ายทีมชาติไปเล่นให้กับ ทีมชาติต่อไปนะครับ ก็ ดูแล้วเนี่ยของอันวาเกซี่เนี่ยมันเข้าแก๊ปหมดทุกข้อแหละเพราะนั้นก็ต้องติดตามกันว่าเขาจะผ่านได้ทันไหมที่จะไปเล่นฟุตบอลโลกให้กับทีมชาติโมร็อกโกในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับนั่นคือเป็นเรื่องของทีมชาติละนะครับก็หลังจากนี้ก็จะนำเรื่องทีมชาติมาพูดคุยมากขึ้นเพราะว่า บรรยากาศของฟุตบอลโลกเนี่ยมันกลับมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับกับฟุตบอล Story by Sunday ถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ที่จะ อัปโหลดนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ